นี่คือการปฏิบัติบำรุงม้า ก่อนที่จะขึ้นขี่ เราต้องนำแปรงขนสัตว์ มาปัดฝุ่นละอองและเม็ดทรายออกจากตัวม้าก่อน ก่อนที่จะจับขึ้นขี่ ไล่ตั้งแต่หัว
ดูวิธีการยกมันไปเอา
หลังจากเราทำความสะอาดม้าเสร็จเรียบร้อย ให้ทำการแคะกีบ เพื่อเอาสิ่งอุดตันหรือขี้ม้าออกจากกีบม้า
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket.